สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มีใครนะ <coughs> เป็นคนที่ชอบวางแผนอะไรล่วงหน้าบ้างไหมฮะ planning นะ มีไหมครับ คือส่วนใหญ่ถ้า plan แล้วก็จะนิ่งไปเลยนะคือถ้า plan อย่างเดียวนะฮะมันก็จะนิ่งไปเลย เกิดว่าเราต้องการจะพัฒนาหรือปรับปรุงในด้านใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตหรือองค์กรเนี่ย นะเขาจะต้องทำเป็น วงจรใช่ไหมก็คือ PDCA ใช่ไหมฮะหรือ Plan Do Check Act นั่นก็คือพอเราวางแผนเสร็จปุ๊บเราก็ลงมือทำพอลงทำเสร็จปั๊บใช่ไหมฮะแล้วก็มาตรวจสอบดูซิว่าไอ้ที่ทำมาใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้แล้วก็ไปแก้ไขซะ แล้วก็ปรับปรุงนะมาวางแผนใหม่ก็เข้าสู่วงจรเดิมนะอันนี้ถึงจะเป็นการพัฒนาปรับปรุง คุณภาพของอะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ นั่นแสดงว่าอะไรรู้ไหมครับ ก็แสดงว่าแผนที่เราวางไว้อะมันไม่ค่อยเป็นไปตามแผนหรอกฮะใช่ไหมถึงต้องทำเป็นวงจรเป็นลูปต่อเนื่องไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ และสำหรับท่านที่สนใจโหราศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มีเครื่องมือ ที่ทรงพลังมากเลยที่ช่วยเราในการวางแผนชีวิตนะล่วงหน้าจะเป็นเดือนเป็นปีได้หมดเลยนะครับ เราลองมาดูนะฮะว่ามันคืออะไร สมมติว่าคุณผู้ชมนะจะต้องนั่งแท็กซี่นะไปจากกรุงเทพนะไปเชียงใหม่ นั้นมีรถอยู่2คันนะคันหนึ่งในคนขับรถรู้เส้นทางดีมากเลยมีแผนที่นะฮะว่ารู้ว่าต้องเลี้ยวตรงไหนอะไรยังไงแต่อีกคันหนึ่งไม่เคยไปไม่รู้เรื่องเลยนะก็ต้องสุ่ม4สุ่ม5ไปค่อยๆไปนะฮะคำไปตามทางไปเรื่อย ถ้าจะเลือกขึ้นคันไหน มีใครเลือกคันที่2ไหมฮะ ดีนะได้ผจญภัยได้ประสบการณ์ใหม่ดีนะ อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ของท่านในการเลือกถูกไหมฮะเพราะชีวิตคนเป็นผลของการเลือกอยู่แล้วถูกไหมครับ เหมือนที่จอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะฮะบอกว่าชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของทางเลือกอันหลากหลาย และทุกๆทางเลือกที่คุณเลือกเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เป็นคุณอยู่ทุกวันนี้ไง ในจักรวาล ที่เราอาศัยอยู่นี้นะครับคงไม่มีใครทรงพลังเกินไปกว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์หรือสุริยันจันทราถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเครื่องมือทรงพลังยิ่งเลยในการเข้ามาช่วย ให้เราสามารถวางแผนจัดการชีวิตได้เนี่ยก็คือ Solar Return กับ Lunar Return นั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถนำกลยุทธ์เทคนิคที่จะแสดงต่อไปนี้นะฮะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะในการวางแผนล่วงหน้า1ปีได้ทันทีเลยนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องมีก็คืออย่างน้อยนะฮะอันนี้นะฮะอันที่หนึ่งเลยคือดวง Solar Return นะประจำปีนั้นๆนะ อันที่สองฮะ คือดวง Lunar Return ทั้งหมด13ดวงนะใน1ปีเนี่ยนะฮะจะประกอบไปด้วย Solar Return 1ดวงแล้วก็ Lunar Return 13 ดวงชะตา โดย Solar Return นะฮะ1ดวงจะแทนภาพรวมนะประจำปีนะครับในขณะที่ Lunar Return เนี่ยแต่ละดวงเนี่ยก็จะแทน เหตุการณ์หรือว่าภาพรวมประจำเดือนนะฮะ เพราะฉะนั้นเพียงเท่านี้นะฮะข้อมูลเท่านี้เราก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดใน1ปีแล้วว่าเป็นยังไงนะภาพรวมประจำปีเป็นอย่างนี้และเดือนนี้เป็นอย่างนั้นเดือนที่2เป็นอย่างนี้เดือนที่3เป็นอย่างนี้4เป็นอย่างนั้นเห็นไหมอันนี้คือ ได้ภาพรวมในระดับที่น่าพอใจแล้วนะฮะแต่ถ้าจะเอาละเอียดกว่านี้ก็มีอีกนะครับเดี๋ยวไว้กล่าวอธิบายต่อไปในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องลองย้อนกลับไปทำดูในอดีตก่อนนะว่าด้วยหลักการเนี้ย เข้าเป้ากับเหตุการณ์ในอดีตบ้างไหม นะฮะถ้าพบว่าเข้าเป้าปุ๊บนะฮะก็แสดงว่าเอามาใช้จัดการบริหารชีวิตท่านได้สบายเลยถูกไหม แต่ถ้าไม่เข้าเป้าท่านก็ไม่ต้องทำตามนะฮะแต่จะเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้าท่านต้องตั้ง ดวงนะให้ตรงกับตามหลักการที่เสนอในที่นี้ด้วยนะฮะคือตามระบบนิรายานะตะวันตกนะครับ